ถ้าคุณแต่งงานกับผู้ชายในฝันแต่สิบวันต่อมากลับต้องแต่งงานใหม่กับพ่อของเขาเองแล้วคืนหนึ่งเขาพาคุณไปที่ห้องมืดใต้บ้านเพื่อเปิดเผยความจริงที่ทำให้คุณแทบหยุดหายใจคุณจะทำอย่างไร ได้เลยเดี๋ยวผมจะเขียนเป็นภาษาไทยให้เหมาะสำหรับการเล่าเสียงโดยใช้ประโยคสั้นกระชับมีการเว้นบรรทัดเพื่อสร้างจังหวะและค่อยๆสร้างความตึงเครียดจนไปถึงจุดช็อกของเรื่องแต่จะไม่จบเพื่อให้ต่อเนื่องได้ในภายหลัง ลูกสะใภ้แต่งงานกับพ่อผัวสิบวันต่อมาพบความลับสุดช็อกหลังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาทางหน้าต่าง ฝุ่นลอยวนอยู่ในลำแสงราวกับหยุดนิ่งกลางอากาศ เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่า เสียงลมพัดกรอบแกรบผ่านใบไม้แห้งนอกบ้าน กลิ่นชาอุ่นลอยขึ้นมาจากถ้วยในมือ แต่รสชาติกลับขมจนขนลุก พ่อผัวของเธอเดินออกมาจากห้องด้านใน เสียงฝีเท้าหนักก้องสะท้อนในบ้านเงียบ ดวงตาของเขาจ้องมองเธอ เหมือนมีบางสิ่งที่ไม่เคยพูดออกมา เธอพยายามยิ้ม แต่หัวใจกลับเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังติ๊กตอก ทุกวินาทีเหมือนยาวนานเกินไป เขาวางซองจดหมายเก่าไว้ตรงหน้าเธอ กระดาษสีน้ำตาลหม่นที่ดูเหมือนถูกเก็บไว้นานหลายสิบปี มือของเธอสั่นไม่หยิบมันขึ้นมา ความเย็นแล่นผ่านแผ่นหลังอย่างไม่มีสาเหตุ ภายในจดหมายมีภาพถ่ายขาวดำ ภาพนั้นคือ ถ้าต้องการผมสามารถเขียนต่อให้จังหวะค่อยๆดันไปถึงจุดพีคที่ช็อกสุดๆได้เลย ภาพนั้นคือเธอ ยืนอยู่ข้างชายหนุ่มที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เบื้องหลังเป็นบ้านหลังเดียวกันกับที่เธออาศัยอยู่ในตอนนี้ รอยยิ้มของเธอในภาพดูแปลกตา เหมือนไม่ใช่รอยยิ้มที่เธอจำได้ว่าเป็นของตัวเอง เธอหันไปมองพ่อผัว แต่เขายืนเงียบราวกับรอให้เธอถาม หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหู ลมหายใจติดขัด เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ปลายนิ้วเย็นจนรู้สึกเหมือนเลือดหยุดไหล เขาพูดช้าและชัด ทุกคำเหมือนมีน้ำหนักกดลงบนหน้าอกของเธอ นี่คือภาพเมื่อยี่สิบปีก่อน เสียงของเขาแหบต่ำ และชายในภาพคือพี่ชายของเธอเอง มือเธอเกร็งจนภาพหลุดร่วงลงพื้น เสียงกระทบไม้ดังก้องในบ้านเงียบ กลิ่นฝุ่นเก่าๆจากจดหมายลอยอบอวน ผสมกับความรู้สึกคลื่นไส้ที่พุ่งขึ้นมาอย่างฉับพลัน ดวงตาของเขายังไม่ละไปจากเธอ ราวกับรู้ว่าเธอกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในหัวใจ ถ้าต้องการผมสามารถทำให้บรรยากาศตอนต่อไปค่อยๆหนักขึ้นจนถึงจุดหักมุมอีกขั้นได้ เธอก้าวถอยหลังช้า หาหะ ส้นเท้าสะดุดกับขอบพรมจนเกือบล้ม เสียงหัวเราะแผ่วเบาหลุดออกมาจากปากเขา แต่ไม่ใช่หัวเราะที่มีความสุข มันเย็นเยียบ เหมือนเสียงที่เล็ดรอดมาจากเงามืด เธอเริ่มรู้สึกว่าลมหายใจในบ้านนี้อึดอัด ราวกับอากาศถูกบีบอัดจนแทบไม่เหลือช่องว่างให้เธอหายใจ เขาก้าวเข้ามาใกล้ เงาของเขาทาบทับจนร่างเธอถูกกลืนไปกับความมืด กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยมากระทบจมูก กลิ่นเดียวกับในภาพถ่ายเมื่อครู่ เธอกัดริมฝีปาก เพื่อกลั้นเสียงที่อยากตะโกนออกมา มีบางอย่างที่เธอยังไม่รู้ เสียงเขากระซิบชิดใบหู เลือดในร่างกายเธอเหมือนหยุดไหล หัวใจเหมือนถูกหยุดกลางอากาศ เขาหยิบกุญแจเก่าเป็นสนิมออกจากกระเป๋า รูปทรงกุญแจบิดเบี้ยวเหมือนทำขึ้นมาเพื่อเปิดเพียงประตูเดียว คืนนี้ฉันจะพาเธอไปดู ถ้าต้องการผมสามารถต่อให้ฉากเปิดประตูในคืนนี้เต็มไปด้วยภาพและเสียงที่ชวนขนลุกได้ คืนนั้น เสียงลมพัดแรงจนหน้าต่างสั่นโคลง เธอยืนอยู่ตรงหน้าประตูไม้เก่า ที่ผิวประตูเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนลึก กลิ่นอับชื้นลอยออกมาจากช่องว่างเล็ก หาหะ เหมือนมีบางอย่างอยู่ด้านในมานานเกินไป พ่อผัวใช้กุญแจสนิมไขช่า หาหะ เสียงโลหะเสียดสีกันแหลมจนขนลุก บานประตูค่อยๆเปิดออก ความมืดด้านในหนาแน่นราวกับกลืนทุกแสงสว่าง เธอก้าวข้ามธรณีเข้าไป ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง มีเสียงหยดน้ำดังแผ่วๆจากมุมห้อง กลิ่นเหล็กคาวคละคลุ้งในอากาศ สายตาเริ่มชินกับความมืด และสิ่งแรกที่เธอเห็นคือโต๊ะไม้เก่าเพียงตัวเดียว บนโต๊ะมีกรอบรูปตั้งอยู่ กรอบรูปที่ปิดด้วยผ้าดำ พ่อผัวเอื้อมมือไปดึงผ้าผืนนั้นออก เผยให้เห็นภาพถ่ายที่ทำให้เธอหายใจไม่ออกทันที ในภาพคือเธอ นอนหลับตาอยู่บนเตียง โดยมีเงาของใครบางคนยืนอยู่ข้าง หาหะ ต้องการให้ผมเขียนต่อไปจนถึงจุดที่เธอรู้ความจริงทั้งหมดไหม ตอนนั้นความรู้สึกช็อกจะพุ่งถึงขีดสุด ดวงตาเธอเบิกกว้าง หัวใจเต้นกระหน่ำราวกับจะทะลุออกจากอก เธอจำเสื้อที่สวมในภาพได้ มันคือเสื้อตัวเดียวกับที่เธอสวมในคืนหนึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อน มือเธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เสียงหายใจกลายเป็นลมหอบสั้น หาหะ พ่อผัวจ้องภาพถ่ายนั้น ดวงตาเขามีประกายบางอย่างที่เธออ่านไม่ออก นี่คือคืนที่เธอคิดว่าหลับสนิท เขาพูดช้าและหนักแน่น เธอรู้สึกเหมือนโลกหมุน ภาพรอบตัวพร่าเลือน กลิ่นคาวเหล็กยิ่งแรงขึ้น ราวกับแทรกซึมเข้าไปในลมหายใจ เขาก้าวเข้ามาใกล้อีก เสียงฝีเท้ากดลงบนพื้นไม้ดังเอียดทีละก้าว แต่คืนนั้นเธอไม่ได้อยู่คนเดียว คุณอยากให้ผมต่อให้ฉากหลังจากนี้เป็นการเปิดเผยว่ามีใครอยู่ในห้องคืนนั้นจริงๆไหม เพราะจังหวะมันจะพาไปถึงความจริงที่น่าขนลุกมาก ความเย็นไหลว่าผ่านสันหลังเธอ ดวงตาเธอกวาดมองรอบห้อง เหมือนจะหาที่หลบหนี เงามืดในมุมห้องเริ่มขยับ ราวกับมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน เสียงฝีเท้าลากเบาๆดังขึ้น แต่ไม่ใช่เสียงของพ่อผัว เธอก้าวถอยจนแผ่นหลังชนผนัง ความชื้นซึมผ่านเสื้อจนรู้สึกหนาวไปทั้งตัว พ่อผัวยิ้มมุมปาก รอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นแม้แต่น้อย จากมุมมืด ร่างของชายคนหนึ่งก้าวออกมาอย่างช้า หาหะ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น ดวงตาจ้องเธอไม่กระพริบ จำเขาได้หรือเปล่า พ่อผัวกระซิบข้างหู เธอส่ายหน้า แม้จะรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด ชายคนนั้นหัวเราะต่ำ เสียงเหมือนกรวดเสียดกันในลำคอ เราเคยเจอกันในคืนที่เธอไม่ตื่น คุณต้องการให้ผมต่อจนถึงจุดที่เธอจำเหตุการณ์คืนนั้นได้ทั้งหมดไหม เพราะตอนนั้นความจริงจะกระแทกเข้ามาแรงมาก หัวใจเธอกระหน่ำเต้นจนรู้สึกเจ็บในอก ภาพความทรงจำแวบผ่านหัว เหมือนเศษกระจกแตกที่ค่อยๆเรียงตัวกลับเป็นภาพเดิม เธอเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แสงไฟสลัวจากโคมข้างหัวเตียงส่องเพียงบางส่วนของห้อง มีเงาสองเงาทาบลงบนร่างของเธอ หนึ่งคือพ่อผัว อีกหนึ่งคือชายที่มีรอยแผลเป็นบนใบหน้า มือของพวกเขาเอื้อมมาสัมผัสเธอ แม้ในความฝันเธอก็รู้สึกถึงความเย็นจากฝ่ามือนั้น กลิ่นน้ำหอมจางๆผสมกับกลิ่นคาวโลหะ ทำให้เธอเริ่มหายใจติดขัด เธอกระพริบตากลับมาที่ปัจจุบัน น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว พ่อผัวเอียงศีรษะ เหมือนกำลังสังเกตทุกปฏิกิริยาของเธอ ตอนนี้เธอเริ่มจำได้แล้วใช่ไหม ชายแผลเป็นก้าวเข้ามาใกล้ เงาของเขากลืนร่างเธอเข้าไปในความมืด เพราะคืนนั้นคือวันที่เราสามคนเริ่มเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆ ต้องการให้ผมเขียนต่อให้ฉากนี้บีบคั้นจิตใจยิ่งขึ้นจนถึงจุดที่เธอแทบเสียสติไหม มันจะทำให้ความตึงเครียดพุ่งสูงสุด หัวเธอมึนงง เสียงในหูอื้อราวกับโลกภายนอกหายไป เธอพยายามจะก้าวถอย แต่หลังชนผนังเย็นชื้นอีกครั้ง พ่อผัวเอื้อมมือมาจับคางเธอ แรงบีบแน่นจนเจ็บ สายตาของเขาเหมือนเจาะทะลุเข้าไปข้างใน ค้นหาบางสิ่งที่เธอไม่อยากให้ใครเห็น ชายแผลเป็นยืนข้าง หาหะ เงาร่างสูงของเขาปิดบังแสงสุดท้ายในห้อง หนีไปไหนไม่ได้แล้ว เสียงพ่อผัวหนักและเย็นเยียบ กลิ่นฝุ่นผสมกับกลิ่นน้ำหอมเก่า อบอวลจนคลื่นไส้ตีขึ้นมาที่ลำคอ เธอหายใจแรง หัวใจเต้นเร็วเหมือนจะระเบิด ชายแผลเป็นยื่นกล่องไม้เล็กๆมาให้ สีของมันคล้ำจนแทบเป็นสีดำ พ่อผัวค่อยๆเปิดฝากล่อง ภายในมีแหวนเงินเก่า บนตัวแหวนสลักชื่อของเธอ แต่วันที่สลักไว้กลับเป็น คุณอยากให้ผมต่อให้เลยเพื่อเผยวันที่บนแหวนและความหมายที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจไหม เพราะตรงนั้นจะเป็นจุดช็อกที่แรงมาก วันที่สลักไว้บนแหวน ไม่ใช่วันแต่งงานของเธอกับสามี แต่เป็นวันที่เธอเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ลมหายใจเธอขาดห้วง ร่างกายเย็นจนปลายนิ้วชา พ่อผัวจ้องมองเธอ รอยยิ้มบนใบหน้าช้าๆแปรเปลี่ยนเป็นบางอย่างที่น่าขนลุก วันนั้นคือวันที่เธอเป็นของเราแล้ว เสียงเขาดังแผ่วแต่ก้องอยู่ในหัว เหมือนจะตรึงเธอไว้กับที่ ชายแผลเป็นหัวเราะในลำคอ เสียงทุ้มต่ำสะท้อนในความเงียบของห้อง เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม พยายามไม่ให้ตัวเองร้องออกมา ในหัวเต็มไปด้วยคำถามและความทรงจำที่ประติดประต่อ แต่ทุกชิ้นส่วนกลับบิดเบี้ยวจนไม่น่าเชื่อ พ่อผัวเอื้อมมือมาจับมือเธอ แล้วสวมแหวนลงบนนิ้วช้า หาหะ นี่คือสัญลักษณ์ว่าต่อไปนี้เธอจะไม่ไปจากเรา ถ้าต้องการผมสามารถต่อให้ฉากหลังจากนี้เต็มไปด้วยแรงกดดันจนเธอแทบเสียสติได้เลย ได้เลยผมจะทำตอนจบให้เนื้อเรื่องปิดอย่างสมบูรณ์ โดยยังคงโทนกดดันและบีบคั้นอารมณ์แต่จะคลี่คลายให้คนฟังรู้สึกว่ามีการปิดฉาก เธอจ้องแหวนที่นิ้ว โลหะเย็นเฉียบราวกับก้อนน้ำแข็งที่ฝังเข้าไปในผิว หัวใจเต้นแรง แต่ในใจกลับนิ่งราวกับน้ำในบ่อที่หยุดไหว เธอยกสายตาขึ้นมองพ่อผัว และชายแผลเป็นที่ยืนอยู่ข้างกัน ดวงตาทั้งคู่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เหมือนมั่นใจว่าตอนนี้เธอถูกขังไว้ทั้งร่างกายและจิตใจ เธอสูดลมหายใจลึก นิ้วที่สวมแหวนกำแน่น จากนั้น เธอก้าวถอยหนึ่งก้าว แล้วหมุนตัววิ่งสุดแรงไปทางประตู เสียงตะโกนดังลั่นด้านหลัง ฝีเท้าหนักกระแทกพื้นไม้ตามมาใกล้ขึ้นเรื่อย หาหะ เธอผลักบานประตูไม้เก่าออก ลมเย็นกลางคืนพุ่งกระแทกหน้า พร้อมกลิ่นดินชื้นที่เหมือนอิสระ เท้าเธอเหยียบพื้นดิน เสียงฝีเท้าของทั้งคู่ยังคงไล่ตาม แต่เธอไม่หันกลับไปมอง แม้เพียงเสี้ยววินาที ในใจเธอรู้เพียงอย่างเดียว ว่าถ้าหยุดตอนนี้ เธอจะไม่มีวันได้เห็นแสงเช้าอีกเลย คุณอยากให้ผมเขียน ภาคต่อที่เล่าเหตุการณ์หลังจากเธอหนีออกมาสำเร็จหรือไม่ โดยจะเปิดเป็นเรื่องใหม่ที่มีความลึกลับและความจริงเพิ่มเติม